สวัสดีครับผมจูเนียร์คลิปฮาครับผมนี่คือรายการทดลองไปเรื่อย EP 1นะครับผมเป็น EP แรกเลยนะครับผมเป็นรายการใหม่เลยนะครับวันนี้ครับผมเราจะมาทำระเบิดแตงโมครับผมหรือแตงโมระเบิดนั่นเองนะครับผมวันนี้ครับผมจะมีผู้ช่วยนะครับผมขอเชิญคุณฟุกคลิปฮาครับผม
สวัสดีครับผมฟุกคลิปฮาครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
จะมาทำระเบิดแตงโมกันนะครับ
เราจะมาทำระเบิดแตงโมกันนะครับผมโอเคนะครับอุปกรณ์นะครับผมก็มีแตงโมครับผมขอแตงโมหน่อยครับ โอ้โหระวังหน่อยครับเดี๋ยวมันจะแตกก่อนที่มันจะระเบิดนะครับผมครับผมโอเคอุปกรณ์ต่อไปครับผมนั่นคือหนังยางครับผมขอหนังยางหน่อยครับ นี่คือหนังยางนะครับผมแต่ว่าแค่นี้มันไม่พอครับผมขออีกครับ โอ้โห นี่ครับ หนังยางหนังยางนะครับผม โอเคนะครับก่อนที่เราจะเริ่มทำการทดลองนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอเชิญผู้ช่วยนะครับผมมาช่วยในการใส่หนังยางนะครับผมซึ่งเป็นแฟนคลับจากทางบ้านนะครับผมขอเชิญผู้ช่วยนะครับผม สวัสดีครับน้องคนแรกชื่ออะไรครับผม คนที่สองครับ น้องโมกับน้องมิวนะครับผมจะมาช่วย ในการรัดแตงโมในวันนี้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการทดลองกันเลยนะครับผมเดี๋ยวน้องครับมาช่วยพี่รัดนี้นะครับผม โอเคเริ่มเลยครับ นะครับหนังยางนะครับมันต้องใช้เส้นใหญ่นะครับผม
ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะระเบิดตอนไหนครับผมก็เสียวหน้าครับเสียวมันแตก
นะครับผมก็น้องสองคนนี้เขาก็กลัวนิดๆนะครับผม
เนี่ยครับ
<laughs> กลัวไหมครับกลัวไหมครับ กลัวนิดนึงนะครับก็ไม่เป็นไรนะปลอดภัยนะครับผม ตอนนี้นะครับน้ำออกแล้วนะครับผมน้ำออกแล้วนะครับอ่ะต่อครับต่อเร็ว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  ยังไม่แตกยังไม่แตกมาเรื่อยๆเรื่อยๆได้เรื่อยๆ เต็มหน้า เต็มหน้า โอ้โห สุดยอดเลยครับแล้วมาแล้วครับโอ้โห นี่นะครับผมหนังยางอยู่ไหนครับเด็กๆขอด้วยนะครับ โอ้โหนี่นะครับ เป็นก้อนเลยนะครับผมโอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยครับผมเป็นไงบ้างครับกับการทำระเบิดแตงโมครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์
และ
กด subscribe นะครับ
อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บายฟุกรีบเก็บเลยเราช่วยกันเก็บไปเนี่ยเศษแตงโมเต็มหมดเลยไป
ตอนนี้ครับก็พี่จูเนียร์คลิปฮานะครับก็กำลังเก็บ เศษแตงโมนะครับที่ตกเหลือนะครับ บอกไม่นี่อีกพี่นี่อีกนี่อีก
อันนี้ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะเราเก็บเศษ
อ๋อ นู่นอีกนู่นอีกนู่นอีกใหญ่เลยพี่
อันนี้ นาฬิกานะครับ
ครับผม
เอาไว้ดูนะครับว่ามันถึงกี่นาทีอันนี้คือ
แต่ตอนนี้เรากินได้นะครับ
กินได้ยังกินได้อยู่แต่มือเปื้อนไปแล้วนะครับผมต้องเก็บเศษพวกนี้นะอันนี้กินไม่ได้นะครับมันเปื้อนแล้วนะครับ
เราจะมากินเนี่ยนะครับ ก็เนี่ยครับที่เราลัดไปนะครับใหญ่มาก
โอ้โหเนี่ยครับมันคือตอนในนี้ยังมีเนื้อแตงโมอยู่เลยนะครับผม <laughs> ทำอะไรครับฟุกคิมฮา
อ๋อจะเอานี่ทิ้งครับผม
อ๋อเหรอครับทิ้งยังไงครับผม
ทิ้งอย่างนี้ครับ